แชร์นั้นก่อน ไม่เห็นครับเดี๋ยวให้ดูใครเห็นแล้วน่ะ ใครยังไม่เห็นบอกปอเดี๋ยวปอให้ดูซื้อเยอะทุกคนงวดนี้เนาะ เลข ใต้เลขใต้ดีกว่า เลขใต้ อันเยอะ เนาะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละถ้าปอบอกว่าเลขใต้ เนาะ ทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าปอบอกว่าเลขใต้นี่ทุกคนจะรู้อยู่แล้ว ว่าคืออะไร เดี๋ยวรอคนก่อนทุกคนแชร์ให้หน่อย วันนี้มีลาวด้วยเดี๋ยวปอให้ดูนะ ใครยังไม่เห็นบอกเลยพูดนะพี่น้องซื้อเยอะมากทุกคนดูสิ ซื้อเยอะซื้อเยอะอันนี้ปอเรียงให้ดูเลย อันนี้ปอเรียงให้ดู อันนี้ปอเรียงให้ดูเลยนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวปอจะแม็กใส่กันนี่ก่อนไหม ใครยังไม่เห็นบอกปอ เดี๋ยวปอจะเอาเลขมาโชว์ ปอซื้อลอตเตอรี่นะเยอะมาก ปอซื้อลอตเตอรี่นะจ๊ะเยอะมากเดี๋ยวมาว่าฉันนะ นี่ เห็นไหมนี่ นี่เอ้า ยังไม่มีใครเห็นอีกเหรอ ยังไม่มีใครเห็นอีกบอก เลขตัวนี้เอาใครเห็นแล้วบ้างอะปอขอถามหน่อยใครเห็นแล้วบ้าง <laughs> วันนี้ปอเรียงเลข มองไม่เห็นค่ะเดี๋ยวปอให้ดูจ้าใจเย็นๆพี่น้องซอยแซ่แน่ไม่เห็น ผู้ใดเบ้าพื้นข่อย ไม่เห็นเลยค่ะ ใครเห็นแล้วก็7667เนาะใครเห็นแล้วก็ ปอ มองไม่เห็น วันนี้ปอมาเรียงพี่นะ เดี๋ยวพี่น้องสิวะเดี๋ยวพี่น้องสิบ่เสื้อข่อย อันนี้อีก บ่เห็นตัวเลข เห็นแล้ว ชอบหมุนกันเลย ปอน่ะ ปอซื้อได้ซ้ำนี่ ปอซื้อได้เท่านี้ ปอซื้อได้เท่านี้อ่ะ พูดตรงๆนะ ซื้อได้เท่านี้ยังอ๋อแสดงว่าคนยังไม่เห็นเยอะเนาะ176เห็นค่ะ6776 นี่ แสดงว่าคนยังไม่เห็นเยอะเดี๋ยวปอเอาดูใกล้ๆเดี๋ยววันนี้มาเรียงโอ้ยขาดซะเนาะพี่น้องเอ้ย ค่าแต่ อ่ะเดี๋ยวปอให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องหลังดูกันเนาะ เดี๋ยวกลับกล้องหลังดูกันแป๊บหนึ่ง450คนดู เห็นแล้วค่ะจัดหรือยัง โอ้ถ้าออกเลขตัวนี้น่ะ ของปอปอซื้อ ของปอปอซื้อ อะไรนะปอซื้อ เลขชุดมีอยู่ประมาณ10ใบเอ้ย10คู่10ใบนะ ประมาณ10ใบ ประมาณ10คู่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเลขชุดอ่ะประมาณ10ชุด ประมาณ10ชุดแหละมันมีกี่ชุดวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้10ชุดพอดี มี10ชุด อ่ะเดี๋ยวปอให้ดูใกล้ๆ อุ้ยเอานี้ออกดีกว่าไหมทุกคน เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู รางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยโอ้สาธุจ้า รางวัลที่หนึ่งเข่าหนูในเด้อ รางวัลที่หนึ่งเข่าหนูในเด้อจ้า รัฐบาลจ้า เดี๋ยวรอสายด่วนนะรัฐบาลเดี๋ยวรอสายด่วนนะ รัฐบาลเดี๋ยวรอสายด่วน3ตัวแล้วแต่ใครจะตัดเล่นหรือไม่ตัดเล่นนะแล้วแต่งบนะแล้วแต่งบ รัฐบาลแคปหน้าจอแล้วกดเลข76มาให้ปอหน่อย แคปรัฐบาลแล้วกดเลข76มาให้ปอหน่อย เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่นะทุกคน ใครยังไม่เห็นรอเลย แคปหน้าจอแล้วกดเลข76มาให้ปอหน่อยสำหรับรัฐบาลนะ แคปหน้าจอแล้วกดเลข76มาให้ปอหน่อย3ตัวให้802จ้าแล้วแต่ใครจะตัดเล่นนะ แคปเอาแคปเอาเดี๋ยวไม่เห็นอีก แคปหน้าจอนะ ใครอยากได้ลาวจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยนะทุกคน ใครอยากได้ลาวจิ้มลิงก์หน้าไลฟ์สดเลยจ้า จิ้มลิงก์ไปรอได้เลย เหลือแค่สายด่วนนะ สายด่วนก็จะไป2ตัวแค่นั้นแหละ สายด่วนก็2ตัว มันก็มีเลขตัวเดียว ลาว 6:30 นะเอ้ยลาว 6:50 ทุกคนดู อันนี้แถวแรก รอลาวนะรอลาวจ้า อันนี้แถวที่2อันนี้แถวที่3ปั่นซื้อมาขาย อันลอตเตอรี่นี้ชอบส่วนตัวนะ ลอตเตอรี่นี้ชอบส่วนตัวนะ ชอบส่วนตัวนะลอตเตอรี่นะ ใครยังไม่ได้จิ้มลิงก์จิ้มลิงก์ด้วยนะ ให้ดูหมดแล้ว แคปหมดแล้วนะ